วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูรถผู้บริหารใช้งานไซส์ใหญ่ค่าย Toyota ครับเป็นรถของแบรนด์ญี่ปุ่นที่เป็นยอดขายนะครับอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับนั่นก็คือ Toyota Camry นั่นเองนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวโฉม All New นะครับโฉมล่าสุดโฉมปัจจุบันนะครับ All New Minor Change สองจุดห้า Hybrid Premium ครับตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า ครับผมนะ
มาออกรถกับเราเพียงติดต่อช่องทางออนไลน์ ช่องทางใดก็ได้ รับไปเลยพรม diamond cut หรือกล้องติดหน้ารถฟรี ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนะวันนี้กลับมาพบกับผมไอ thorauto กันอีกแล้วเช่นเดิมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพามาดูรถผู้บริหารใช้งานไซส์ใหญ่ค่าย Toyota ครับเป็นรถของแบรนด์ญี่ปุ่นที่เป็นยอดขายนะครับอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะครับนั่นก็คือ Toyota Camry นั่นเองนะครับแต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวโฉม All New นะครับโฉมล่าสุดโฉมปัจจุบันนะครับ All New Minor Change สองจุดห้า Hybrid Premium ครับตัวท็อปปี สองพันสิบเก้า ครับผมนะสีขาวมุกรถมือเดียวประวัติศูนย์จากป้ายแดงครับคันนี้ผมขายอยู่ในราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับตอนเปิดตัวป้ายแดงนะครับรุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน บาทครับซึ่งราคาเนี่ยก็หายไปกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับแล้วก็ออกรถกับบริษัท thorauto นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยก็สามารถทำได้นะครับและผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทโดยประมาณนะครับผมนะดอกเบี้ยถูกสุดครับที่ทางบริษัท thorauto ของเราทำได้คือ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเบอร์โทรใต้คลิปสามารถทักแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดของรถรุ่นนี้กันครับว่าจะถูกใจพี่ๆที่ดูอยู่หรือเปล่านะครับผมในส่วนของตัวรูปโฉมนะครับโฉมหน้า Minor Change นะครับผมนะก็ต้องบอกว่ามีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับมีความไฮคลาสและแอบทรงสปอร์ตนิดๆนะครับส่วนไฟหน้าเดิมโรงงานแบบโปรเจคเตอร์ครับบอกเลยว่าไฟสว่างมากนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยจะตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี สาม เส้นแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ในโครมเดียวกันมีคลุมโทนสีฟ้าอ่อนๆนะครับซึ่งบ่งบอกว่าคันนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่นไฮบริดนะครับในส่วนของด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้ครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้สองจุดนะครับออปชั่นนะครับบอกเลยว่าครบครับไม่ว่าจะเป็นล็อกเลนนะครับหรือว่าระบบช่วยเบรกนะครับ All New Toyota Camry อ่า Camry คันนี้นะครับมีให้มาครบถ้วนเลยครับ ตัวรถครับสภาพโดยรวมนะครับก็สวยนะครับนะต้องบอกว่าสวยนะเป็นรถมือสองอีกหนึ่งคันที่สวยครับตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับอย่างรอยลักยิ้มเนี่ยอาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่ารับประกันครับพี่ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับผมนะกระจกนะครับตาปั๊ม toyota ทุกบานไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนนะครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมีหลังคาซันรูฟให้ด้วยนะครับติดฟงติดฟิล์มให้หมดเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวล้อและยางนะครับคันนี้เนี่ยจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานขอบ สิบเจ็ด นะครับดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อระบบเบรกเป็น เอ บี เอส เรียบร้อยครับส่วนยางของคันนี้เนี่ยจะเป็นยางดันลอปนะครับปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นยางใหม่นะครับรหัสยาง สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับก็บอกว่าตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นตรงสเปคตาม standard ของโรงงานนะครับผมนะที่ให้มาโลโก้โลโก้ด้านข้างครับตกแต่งเป็นโลโก้คำว่าไฮบริดดีไซน์สวยงามเลยครับกระจกมองข้างครับสีเดียวกับตัวรถปรับและก็พับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีให้ครับมือเปิดโครเมียมนะครับผมนะสำหรับภายในนะครับจะได้เป็นโทนสีดำล้วนทั้งหมดเลยนะครับก็ แหละแต่ว่านะครับก็จะแอบดูอ่าเขาเรียกว่าอะไรดูสปอร์ตนิดๆนะครับแต่ว่ายังคงคอนเซปต์ของรถผู้บริหารนะครับเรื่องของความหรูหราแล้วก็ความกว้างนะครับก็ต้องยอมเขาจริงๆนะครับถ้าเป็นรถคลาสญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องมี Toyota Camry ติดหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอนครับโครงสร้างหลักๆครับเสา B หัวน็อตประตูครับไม่มีแกะถอดนะแล้วก็เพจเดิมโรงงานไม่มีชำรุดครับสตงสติกเกอร์อยู่ครบถ้วนนะส่วนเม็ดอาร์ตกระดูกงูนะครับ เม็ดเดิมจากโรงงานทุกเม็ดครับไม่มีหายไปไหนสักเม็ดเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่หาอยู่ครับ All New Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid Premium ครับตัวท็อปคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับตัวท็อปคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับกับราคาเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับใครที่หาอยู่รีบทักมาได้เลยนะครับข้อดีของตัวไฮบริดนะครับแน่นอนเลยนะครับคือเรื่องของน้ำมันนะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นระบบสองระบบนะครับจะเป็นกึ่งไฟฟ้านะครับกับน้ำมันนะครับซึ่งทำให้นะครับอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันรถรุ่นนี้เนี่ยน้อยลงนะครับน้อยลงนะครับแล้วก็อัตราเฉลี่ยนะครับเวลาวิ่งนะครับจากการใช้งานจริงที่ไม่ใช่เป็นอ่าเขาเรียกอะไรจากข้อมูลของทาง Toyota เนี่ยจะตีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ โลเลยนะครับแต่ว่าถ้าจากการใช้งานจริงที่ได้สัมผัสมาแล้วกับตัวเองนะครับถ้าวิ่งปกติทั่วไปภายในเมืองนะครับอาจจะมีรถติดบ้างอะไรบ้างนะครับผมนะก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด กิโลต่อหนึ่งลิตรนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์ไฮบริด สองพันห้า คันนี้แต่ถ้าวิ่งทางไกลนะครับ ยี่สิบ กิโลบวกนะครับก็ต้องบอกว่าคุ้มมากๆกับรถที่เป็นไซส์ใหญ่ไซส์ เอ็กซ์ แอล รถผู้บริหารใช้งานและก็ประหยัดขนาดนี้นะครับรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ส่วนด้านหลังเดิมๆโรงงานเลยครับฝาท้ายเดิมเหลี่ยมสงอ่าเหลี่ยมสันตัวฝากระโปรงนะครับสวยๆแบบนี้ครับตัวคิ้วเป็นโครเมียมครับมีอ่าโลโก้คำว่า Camry สวยๆเลยครับกล้องถอยหลังมีให้เรียบร้อยติดมากับตัวรถครับส่วนกันชนด้านล่างเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สี่จุดนะครับผมนะไฟท้ายครับเป็น Full แอล อี ดี ครับแล้วก็ดีไซน์รูปโฉมนะครับสวยงามนะครับผมนะส่วนห้องเก็บของครับรุ่นนี้บอกเลยว่ากว้างครับฝากระโปรงท้ายเนี่ยผมจะบอกว่ามันมีโช้คด้วยนะแบบว่าพอพี่กดเปิดปุ่มนะครับเขาจะเด้งขึ้นมาเองอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับก็ช่วยทุ่นแรงนะครับของพี่ๆได้เลยนะครับห้องเก็บของกว้างๆครับรถไซส์ใหญ่อยู่แล้วนะครับห้องเก็บของไม่น่ามีปัญหาอะไรกระเป๋าเดินทางเนี่ยถ้าเป็นใบใหญ่ๆสองใบไม่มีปัญหาเลยครับผมนะส่วนโครงสร้างนะครับ หลักๆเลยนะครับ โครงสร้างด้านหลังก่อนนะครับรอยซีลเดิมๆรอยเชื่อมเดิมๆครับไม่มีร่องรอยของการพ่นสีทับตัวรอยซีลหรือว่ารอยเชื่อมนะครับก็อันนี้ก็สบายใจได้อย่างหนึ่งนะครับด้านหลังเนี่ยไม่โดนหนักมาแน่นอนนะครับไม่โดนมาแน่นอนหรือว่าถ้าโดนก็ไม่โดนหนักถึงตัวโครงสร้างด้านหลังนะครับผมนะส่วนเครื่องมือนะครับแม่แรงยางอะไหล่นะครับอุปกรณ์พื้นฐานที่ติดมากับตัวรถเนี่ยอยู่ครบถ้วนนะครับอยู่ครบถ้วนสภาพก็สมบูรณ์อุปกรณ์ครบนะครับผมนะฝากระโปรงเดิมนะฝากระโปรงเดิมนะครับนะรอยทรงรอยซีลนะครับดูเลยนะครับตัวเล็บเนี่ยจิกเข้าปกตินะครับรอยซีลแท้โรงงานเนี่ยจะไม่อ่อนนิ่มเกินไปนะครับแต่ก็จะไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับผมนะอันนี้คือรอยซีลแท้โรงงานแต่บางทีเนี่ยถ้าสมมุติว่ารถนะครับถูกเก็บงานสีมาเยอะๆนะครับซีลตัวนี้เนี่ยจะเล็บจิกไม่เข้าเลยซึ่งเขาจะแข็งมากนะครับผมนะส่วนถ้าเป็นตัวซีลใหม่เนี่ยเขาจะไม่เรียบเนียนเสมอกับตัวอ่าเขาเรียกตัวโครงสร้างเดิมของเขาเนี่ยถ้าถ้าเปลี่ยนมาเนี่ยผมเชื่อว่าต่อให้ลูกค้าเป็นมือสมัครเล่นหรือว่าดูรถไม่เป็นเนี่ยก็สามารถดูได้นะเรื่องรอยทรงรอยซีลนะครับผมนะว่าซีลแท้ซีลไม่แท้เนี่ยมันดูง่ายนะครับผมนะยิ่งถ้ามีรถให้เปรียบเทียบคันที่หนึ่งคันที่สองด้วยยิ่งดูง่ายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวออปชันภายในรถคันนี้กันครับว่าคำว่าตัวท็อปของ Camry เนี่ยออปชันภายในสเปครถจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะจากที่สัมผัสแรกนะครับจากการที่ได้เข้ามานั่งเลยนะครับคือกว้างนะครับคือกว้างเลยนะครับแล้วก็เบาะนะครับให้ความรู้สึกว่ากระทัดรัดนะครับนั่งสบายแล้วก็ถ้าวิ่งทางไกลเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่ปวดหลังแน่นอนเพราะว่าทรงเบาะเขานะครับจะรองรับสรีระนะครับของผู้ขับนะครับได้ดีมากๆนะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเขาจะมีปรับนะครับได้แปดทิศทางเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะสามารถปรับในส่วนของอาตัวแท่นหลังดันเบาะได้นะครับใครที่แบบว่าถ้านั่งหลังตรงนานๆแล้วปวดหลังนะครับตัวนี้ช่วยได้นะครับผมนะเขาจะดันเขาจะดันตรงด้านหลังนะครับด้านหลังตรงสะโพกเนี่ยนะครับก็จะทำให้นะครับ เราเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรอะนั่งถนัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งเบาะของรถรุ่นนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นปรับไฟฟ้าทั้งตัวรถเลยนะครับ แต่ว่าคู่หน้าเนี่ยปรับได้ แปด ทิศทางนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ จะได้เป็นหนัง สาม ก้านเดิมโรงงาน รุ่นนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด สิบ ใบเลย รอบตัวรถครับ ออปชั่นนะครับ จัดเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Adaptive Cruise Control อ่าระบบช่วยเบรกนะครับผมนะ หรือว่าจะเป็นระบบล็อกเลนนะครับผมตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับผมนะ แล้วก็เซ็นเซอร์ตัวนี้มีให้ทั้งหมด หก จุดครับ หน้า สอง จุด หลัง สี่ จุดนะครับ บอกเลยออปชั่นจัดเต็มนะ Paddle Shift หรือว่าระบบที่เราเรียกกันว่าใส่เกียร์มือนะครับ ก็มีให้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบอ่าง่วงๆเนาะก็อยากจะแบบสับเกียร์เองก็สามารถช่วยได้นะครับผมนะ ส่วนประตูนะครับออปชั่นนะครับจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ตัวกระจกเนี่ยขึ้นลงเนี่ยประตูด้านข้างเนี่ยกระจกด้านข้างเนี่ยเป็นออโต้ทั้ง สี่ บานเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกดขึ้นหรือว่ากดลงนะ แล้วก็ central lock มีให้เรียบร้อยนะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าและปรับเองด้วยนะ เวลาเราถอยหลังเนี่ยกระจกเขาจะปรับลงเองเลยนะครับ แล้วก็ตัว Memory Set เบาะได้ สอง หน่วยความจำครับ กันลื่นไถลนะครับ มีให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นปรับแสงไฟด้านหน้ารถนะครับ สามารถปรับให้เขาออโต้นะครับ หรือจะปรับให้เขาอ่าสว่างน้อยลง จางลง ตัวนี้สามารถทำได้นะครับผมนะ แล้วก็ตัวนะครับไฟนะครับ มีทั้งไฟออโต้นะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้เหมือนกันนะครับผมนะ ตัวนี้เลขไมล์ครับ ตัวหน้าเรือนไมล์ก่อนเลยละกันนะครับ หน้าเรือนไมล์รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าอ่าเขาค่อนข้างไฮเทคขึ้นมานิดนึงแล้ว เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแล้วนะครับผมนะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามสิบสี่ โลนะครับ ไมล์แท้นะ ตัวรถคันนี้ประวัติศูนย์เช็คได้ตรวจสอบได้เลยนะครับผม ส่วนคอนโซลด้านหน้าครับ จะเป็นโทนสีดำล้วนนะ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ ตัวนี้เนี่ยลืมบอกไปนะ จะมีในส่วนของระบบอ่า Heads Up Display นะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาตอนกลางคืนเนี่ยจริงๆแล้วตอนกลางวันก็เห็นนะครับ แต่ว่ามันจะจางๆหน่อยนะครับ ในกล้องเนี่ยจะมองไม่เห็นหรอก แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ยจะชัดขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นระบบอ่าแจ้งนะครับ ความเร็วแบบว่าดิจิตอลนะครับ จะมีแสงไฟเนี่ยขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ ส่องไปที่กระจกนะครับมุมมองของคนขับเนี่ยคือจะเห็นนะครับ ก็ตัวนี้ก็ถือว่าดีเลยนะ ถือว่าเป็นออปชันที่แบบสไตล์รถยุโรปเลยนะครับผมนะ ตัวเครื่องเล่นครับ หน้าจอก่อนครับ จะเป็นแบบอ่าเรียบหมดเลยนะ จะเป็นหน้าจอแบบเรียบหมดเลยแบบนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มปุ่มปุ่มหน่อยๆนะครับ ที่ยื่นยื่นออกมานะครับ ก็ทำดีไซน์ออกมาได้สวยนะ จอใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะได้จอใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องเล่นของตัว เจ บี แอล นะครับ แล้วก็ลำโพงของคันนี้นะครับ ทั้ง สิบ จุดเนี่ยเป็นลำโพง เจ บี แอล ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังหรือว่าด้านข้างมุมประตูเนี่ยเป็นลำโพงของ เจ บี แอล ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนแอร์ครับ ระบบแอร์รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นแอร์ออโต้เหมือนเดิมนะครับผมนะ แต่ว่า จะได้ทั้งหมด สาม โซนเลยนะครับ หรือว่า Triple Zone นั่นเองนะครับ ถ้าเรียกเป็นศัพท์อย่างทางการนะครับ ก็แอร์ตัวนี้นะครับจะสามารถแยกนะครับ ฝั่งคนขับนะ ฝั่งคนนั่งข้างๆ แล้วก็ด้านหลังนะครับ อุณหภูมิเขาจะสามารถปรับแยกกันได้เลยนะครับผมนะ ส่วนด้านล่างครับ นะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับ จะตกแต่งด้วยลายไม้ที่เป็นสีเทานะครับ มี คิ ไอ Charger Wireless นะครับ หรือว่าแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายมีให้นะครับ ตัวนี้รองรับทั้ง Apple และก็ Android นะครับ แต่ว่า Android เนี่ยจะได้เฉพาะบางรุ่นนะครับผมนะ ช่องชาร์จไฟ หนึ่ง ช่องครับสำหรับด้านใน ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี สำหรับด้านใน หนึ่ง ช่องครับ ที่วางแก้วครับ แล้วก็เกียร์เป็นออโต้ ซี วี ที แปด Speed นะครับผมนะ รุ่นนี้มีโหมดให้เลือกถึง สี่ โหมดเลยนะครับ เป็นโหมดประหยัดน้ำมัน Eco โหมด Normal หรือว่าโหมดธรรมดาครับ ถ้าชอบความแรงก็จัดสปอร์ตไปเลยนะครับ แล้วส่วนโหมด อี วี เนี่ยเป็นโหมด เป็นโหมดใช้พลังงานไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ แต่จริงๆแล้วตัวนี้เขาเป็น อ่าแบบระบบ automatic อยู่แล้วนะครับ โหมดตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีผลนะครับ ซึ่งอย่างไรตัวรถเนี่ยของเขา save ในเรื่องของน้ำมันอยู่แล้วค่อนข้างเยอะนะครับ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ครับ แล้วก็อ่าพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้ สี่ ทิศทางนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนกันตามความถนัดเลยนะครับผมนะ ส่วนตัวเบาะคู่หน้านะครับ จะสามารถปรับอากาศได้นะครับ ซึ่งถ้าเราเรียกกันแบบภาษาบ้านๆคือเปิดแอร์ได้นะครับ เบาะเนี่ยเปิดแอร์ได้นะครับ แล้วก็สามารถปรับความแรงปรับแรงลมได้ด้วยนะสำหรับเบาะคู่หน้านะ จะมีลมแอร์นะครับ จากที่นั่ง หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ด้านหลังอีก หนึ่ง จุดนะครับ บอกเลยว่าอ่าเช่นสมมุติพี่ๆนะครับ จอดรถไว้ตากแดดนะครับ ถ้าเปิดตัวนี้ขึ้นมาเวลาพี่นั่งมาขึ้นรถเนี่ย นะครับ ตูดพี่นะครับ หรือว่าก้นพี่เนี่ยจะไม่ร้อนนะครับ จะไม่ร้อนคือจะมีตัวแอร์ตรงนี้ช่วยนะครับ อีกระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดีเลยนะครับ ส่วนกระจกมองหลังเนี่ยจะเป็นแบบตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับ จะเป็นแบบตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับผมนะ ส่วนรุ่นนี้ครับมีหลังคาซันรูฟนะครับ รุ่นนี้มีหลังคาซันรูฟนะครับ ชั้นแรกที่เป็นฝ้าเนี่ยตัวนี้จะเป็นดึงมือปิดมือนะครับผม ดึงมือปิดมือนะ แต่ส่วนอีกชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นไฟฟ้านะครับ ชั้นที่เป็นกระจกเนี่ยจะเป็นไฟฟ้า เป็นออโต้นะครับผมนะ ก็กดทิ้งไว้นิดนึงแล้วก็ปล่อยนะครับ เขาก็จะเลื่อนเปิดอ่ะได้เลยนะครับ แล้วก็ปิด เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถยกได้ด้วยนะ ยกแบบระบายอากาศนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดู อ่ะเนี่ยยกแบบระบายอากาศแบบนี้นะครับนะ เช่นแบบว่าพี่ๆคนไหนที่ชอบอ่าดูดบุหรี่ในรถนะครับ แต่ไม่อยากเปิดกระจกมองข้างนะครับ ก็ก็สามารถใช้ตรงนี้ช่วยได้นะครับ คืออากาศเนี่ยเขาจะระบายออกไปข้างนอกนะครับผมนะ แต่ถ้าไม่ดูดในรถเลยก็ผมว่าดีกว่านะ แต่ก็แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนชอบนะ แอร์แบ็กสิบใบครับ กุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ กุญแจสำรองมีให้ครบถ้วนครับ ที่พักแขนใหญ่ๆเลย ด้านในก็มีช่องเก็บของนะครับ ก็ค่อนข้างกว้างนะสำหรับรุ่นนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเบาะหลังกันบ้างครับ รถขึ้นลงง่ายนะ เพราะว่ารถไม่สูงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถไซส์แบบว่า เตี้ยๆเลยนะครับรถไม่สูงนะเพราะว่าช่วงล่างของรถรุ่นนี้นะครับถ้าเทียบจากตัวโฉมที่แล้วเนี่ยรถรุ่นนี้เนี่ยจะเตี้ยกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าได้สมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้นเกาะถนนดีขึ้นนะครับคือพูดง่ายๆคือระบบความปลอดภัยนะครับในการเกาะถนนนะครับรุ่นใหม่นะครับจะดีกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะครับผมอ่ะส่วนด้านหลังครับบอกเลยว่านั่งสบายเบาะกว้างมากนิ่มมากนะครับผมนะแล้วก็ตัว PREMIUM ครับที่เป็นตัว TOP เนี่ยที่พักแขนนะครับจะสามารถปรับหรือว่า control ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะครับอย่างที่ผมบอกเบาะไฟฟ้าอุณหภูมิแอร์โซนที่สามนะครับม่านหลังไฟฟ้านะครับและก็เครื่องเล่นเครื่องเสียงนะครับสามารถปรับได้ตามต้องการนะครับอันนี้คือข้อดีของรุ่นใหม่และทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีระบบที่ไฮเทคดูที่มีระบบที่มันแบบล้ำหน้าทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับแอร์ตู้หลังครับเย็นๆฉ่ำๆเลยพี่นะครับผมนะแล้วก็ช่องเก็บของมีให้ครับผมเบาะด้านหลังครับสามารถเปิดปิดเก็บของได้นะเป็นช่องเล็กๆนะครับผมนะ สามารถแบบเอามือสอดได้โดยประมาณนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ข้างหลังเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ว่าเบาะนุ่มนั่งสบายนะครับเบาะหนังตัวรุ่นใหม่เนี่ยเขาเขาในข้อมูลของทาง Toyota เนี่ยเป็นเบาะหนังแบบชนิดพิเศษนะเขาเขียนมาแบบนั้นนะแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นชนิดพิเศษตรงไหนนะครับแต่ก็พอได้มานั่งดูแล้วนะครับก็ เป็นไปได้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่านิ่มดีนะครับนิ่มแล้วก็นั่งนั่งสบายขึ้นนะครับหัวเบาะจะเป็นมิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับก็ดูสวยๆดีนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวไปดู body ด้านหน้าเครื่องยนต์ครับ ข้อดีของ Toyota Camry อีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของฝากระโปรงนะครับในเรื่องของฝากระโปรงนะครับคือเขาจะมีเบ้าโช้คนะครับสำหรับรถที่เป็น high class ผู้บริหารเอ๊จะมีเบ้าโช้คช่วยทุ่นแรงเวลาเปิดหรือว่าเวลาปิดนะครับอันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งนะคุณผู้หญิงนะที่ขับรถกระบะนะครับน่าจะรู้ดีนะรถกระบะเนี่ยจะไม่มีตัวโช้คช่วยใช่ไหมรถกระบะเนี่ยแล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยหนักมากหนักไม่พอนะครับถ้าเป็นตัวยกสูงเนี่ยโอ้โห กว่าจะเปิดได้ต้องเขย่งแล้วก็ต้องเอาไม้เนี่ยค้ำนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขามีเบ้าโช้คให้เรียบร้อยแล้วสบายๆครับเปิดง่ายปิดง่ายครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะรองรับน้ำมัน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ นะครับผมนะสาม สามอันนี้นะครับรองรับได้นะสำหรับน้ำมันตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับแล้วก็ปั่นพลังงานเป็นไฟฟ้าหรือว่าที่เราเรียกกันว่าระบบไฮบริดนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับแบตเตอรี่เนี่ยเขา warranty ศูนย์อยู่แล้วนะครับสิบปีนะถ้ามีเสียหรือว่ามีอาการผิดปกติวิ่งเข้าศูนย์ Toyota ได้เลยนะครับเขาเปลี่ยนให้ฟรีนะครับผมนะส่วนค่าแรงก็ลอง แล้วแต่เขาเรียกแล้วแต่พื้นที่ใช่ไหมในเรื่องของค่าแรงการเปลี่ยนนะครับแต่ว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยฟรีนะครับก็ save ค่าใช้จ่ายได้เยอะนะครับแล้วก็ประกันถึงสิบปีเลยนะครับต้องบอกว่าคุ้มเลยทีเดียวนะครับผมนะภายในเครื่องสะอาดเลยนะครับอันนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่ด้วยนะครับสังเกตได้เลยว่า แทบไม่มีแรงสั่นสะเทือนของตัวเครื่องเลยนะครับ ตัวนี้ยังมีน้ำมันเครื่องอยู่นะครับ ก็ยังใช้น้ำมันเครื่องเหมือนเดิมนะครับผมระบบเบรก เอ บี เอส ครับ ดิสเบรกสี่ล้อ โครงสร้างหลักๆครับ เบ้าโช้คเดิมหัวน็อตเดิมครับ รอยมาร์คชัดเจนนะ คานด้านในเดิมน็อตเดิมฝากระโปรงของเดิมจากโรงงานน็อตเดิมไม่มีแกะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ สีด้านในไม่มีรอยทำนะครับ เม็ดอาร์ตชัดทุกเม็ดครับผม สติกเกอร์ไม่มีถลอกนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาสติกเกอร์เหรียญบาททั้ง สี่จุดสี่ มุมอยู่ครบถ้วนครับ นะ สวยๆเลยแอร์เย็นฉ่ำๆครับ ดูท่อแอร์นะครับ นี่มีไอเกาะแบบนี้เลยนะครับ ท่อแอร์แอร์เย็นฉ่ำๆครับ คานนะครับ หน้าคานซ้ายคานขวาของเดิมหมดนะครับ ไฟคู่หน้าเดิมโรงงานนะครับผมนะ บอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่สวยมากๆนะที่สวยมากๆนะ แล้วก็ราคาดีด้วยนะ ป้ายแดงหนึ่งล้านแปดแสนบาทครับ วันนี้ผมขายอยู่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับสำหรับ Toyota Camry โฉมหน้า All New Minor Change สองจุดห้า Hybrid PREMIUM ตัว TOP สุดปี สองพันสิบเก้า สีขาวมุกครับ สนใจรีบติดต่อและทักมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ